เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord โฉมท้าย 2 ก้อนนะครับ ขับดีขี่ดีสไตล์ Honda เลยเป็น Accord ด้วย เครื่องดีนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ แม็กสวยเลยทีเดียวครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ Accord G5 ท้าย 2 ก้อน ปี97 ครับ เครื่อง F22B VTEC สีขาวสว่างครับ 70-80 กันเลยทีเดียวครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆเลยนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆครับ แอร์เย็นจนหนาว สีสันเงางามรอบคันนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวัน จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ดูกันรอบๆเรื่อยๆก่อน ราคาเปิดมาที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยครับ ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ พอสมน้ำสมเนื้อนะครับ คันนี้ก็โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ภายในสวยสะอาด control ไม่มีแตกหัก ภายนอกก็เงางามรอบคัน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส พวงมาลัยแต่งครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับ ขับทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะครับ เจ้าของรับประกันเลยครับ ขับทางไกลได้สบายมาก ช่วงล่างดีไม่ดังไม่ร่อนไม่ส่ายครับ ภาษีก็ใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลกันได้เลย มีตำหนินะครับเจ้าของแจ้งตำหนิมาให้ด้วยครับตำหนิก็คือเวลาเบามีดับบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ดับบ้างเป็นบางครั้ง ก็ไปปรับจูนอากาศกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เบรกหลังดังนะครับ น่าจะใกล้หมดก็ซื้อมาเปลี่ยนก็ 700-800 ครับให้ร้านเปลี่ยนก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับหารถใช้งานคันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เหมาะกับการใช้งานเล่มเอกสารครบ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงเจ้าของรับประกันการโอนด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่แถวเซ็นทรัลพระราม2นะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ